ค่ะตัวเล็กไม่รู้ ใส่น้องคุณ ตัวเล็กลูกค้าตัวเล็ก ใช่ ตัว ได้ดีไหม เดี๋ยวกดตูลูกค้า อะไรอ่ะ เรารับนะลูกค้านะ อ่านเสร็จแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกค้าตัวเล็ก ใช่ ตัว รูดซิปไม่ได้ เสร็จแล้วจ้า ลูกค้าเหมาซ่องสามรอบแล้วตุ เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง ได้ดีไหม รูดซิปไม่ได้ จุดนี้ <laughs> เอ้ยเย็บกันอยู่นาน ทำกันอยู่นานกว่าจะเสร็จทุกคน เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย มันไม่ได้เย็บได้ไล่ตัวไล่จุดโตวันกันเนาะ อะไรอ่ะ เรารับนะลูกค้านะ อ่านเสร็จแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ได้ดีไหม เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย ปลาตัวเล็กไม่รู้ <laughs> เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย อ๋ออยู่ส่งซ้ำรบเร็ว เสร็จสักทีเสร็จสักที ใส่น้องคุณ รู้สึกไม่ได้ จุดนี้ <laughs> เอ้ยเย็บกันอยู่นาน ทำกันอยู่นานกว่าจะเสร็จทุกคน ปลาตัวเล็กไม่รู้จุดนี้ <laughs> เอ้ยเย็บกันอยู่นาน ทำกันอยู่นานกว่าจะเสร็จทุกคน เดี๋ยวก่อยตูลูกค้า เสร็จสักทีพี่น้องเออ อ๋ออยู่ส่งซ้ำรบเร็ว เสร็จสักทีเสร็จสักที ใส่น้องคุณ เหมาอยู่ส่งสามรบเรียว เสร็จสักทีเสร็จสักที ได้ดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวป้าได้ดีแต่ว่าว่างอีใด ได้ดีไหมจุดนี้ <laughs> เอ้ยเก็บกันอยู่นาน ทำกันอยู่นานกว่าจะเสร็จทุกคน ปลาตัวเล็กไม่รู้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะทุกคนนะ เสร็จแล้วจ้า ตุ๊กตาเหมาซ่องสามรอบแล้วตุ๊ก <laughs> เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย <laughs> เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย มันไม่ได้เหยียบได้ไล่ตัวไล่จุดโตวันกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อยโตลูกค้า พูดซิปไม่ได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะทุกคนนะ มันไม่ได้เหยียบได้ไล่ตัวไล่จุดโตวันกันเนาะ น่าจะไม่ได้อุ่นนะทุกคนเนาะ โจนแล้ว ซิปไม่ได้ ใส่น้องคุณ น่าจะไม่ได้อุ่นนะทุกคนเนาะ โจนแล้ว ซิปไม่ได้ เล็ก น่าจะไม่ได้อุ่นนะทุกคนเนาะ โจนแล้ว ใส่ชิปไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้เหยียบได้ไล่ตัวไล่จุดโตวันกันเนาะ ไม่ได้มันถือ ได้ดีไหมใส่น้องคุณ เพราะว่าเดี๋ยวป้าได้ดีแต่ว่าว่างอีใด <laughs> เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เย็บกันอยู่นานมากเลยเสร็จแล้วจ้า อุ้ย ตัวเล็กลูกจ้าตัวเล็ก ใช่ ตัว